Shock Podcast เล่าไปหลอนไป ตอน บ้านสวนต้องห้าม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เล่าโดย หมอน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Shock Podcast เล่าไปหลอนไปอีกครั้งนะคะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับหมอนค่ะ เคยได้ยินประโยคที่ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันใช่ไหมคะ หมอนเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินผ่านหูกันมาไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา หรือคุณยายของเราเอง ความเชื่อโบราณ ข้อห้ามต่างๆ ที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ห้ามทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการห้ามร้องเพลงในครัว เพราะเดี๋ยวจะได้คู่ครองที่อายุมากกว่า หลายครั้งที่เราอาจจะเคยตั้งคำถามในใจนะคะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงแค่กุศโลบาย เป็นอุบายที่คนโบราณสร้างขึ้น เพื่อหลอกล่อให้เราทำตาม ในสิ่งที่พวกท่านเห็นว่าดีงาม หรือเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ ใช่ไหมนะ แต่คุณผู้ฟังคะ เรื่องบางเรื่อง เส้นบางๆ ระหว่างความเชื่อและสิ่งลี้ลับ มันอาจจะบางกว่าที่เราคิด และสำหรับบางคน การก้าวข้ามเส้นนั้นไป อาจจะไม่ได้นำมาซึ่งคำตอบ แต่กลับเป็นประสบการณ์บางอย่างที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เรื่องราวที่หมอนจะเล่าให้ฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องราวจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่ง ที่ขอใช้นามสมมุติว่า คุณปิ่นค่ะ คุณปิ่นเล่าว่า เธอเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย จนกระทั่งได้เจอกับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนความคิดของเธอไปตลอดกาล กับเรื่องราวที่เธอตั้งชื่อมันว่า บ้านสวนและข้อห้ามที่ถูกลืม เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนค่ะ ตอนนั้นคุณปิ่นเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยหมาดๆ และกำลังมองหางานทำ ในช่วงที่ว่างงานนั่นเอง คุณยายของเธอก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา ซึ่งนั่นทำให้คุณปิ่นต้องเดินทางกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด เพื่อไปร่วมงานศพ บ้านของคุณยายเป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณยกพื้นสูง ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ที่ร่มรื่นแต่ก็เปลี่ยวพอสมควรค่ะ ในวัยเด็กคุณปิ่นเคยมาวิ่งเล่นที่นี่บ่อยๆ แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมคุณยายบ่อยนัก ความทรงจำเกี่ยวกับบ้านหลังนี้จึงค่อนข้างเลือนราง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพ บรรดาญาติพี่น้องก็มีการพูดคุยกันเรื่องบ้านและที่ดินหลังนี้ค่ะ คุณแม่ของคุณปิ่นเสนอว่าอยากจะขาย แต่ติดที่ว่ายังหาคนซื้อไม่ได้ และไม่มีใครสะดวกที่จะมาดูแลสวนที่กว้างขนาดนี้ คุณปิ่นซึ่งในตอนนั้นยังว่างงาน และอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายในกรุงเทพ เลยอาสาว่าจะมาขออยู่ที่บ้านคุณยายสักพัก เพื่อดูแลบ้านและสวนไปพลางๆ ระหว่างรองาน ทุกคนเห็นดีด้วย เพราะอย่างน้อยก็มีคนช่วยดูแลบ้านให้ไม่รกร้าง คุณแม่ของคุณปิ่นดีใจมาก แต่ก่อนจะกลับกรุงเทพท่านก็ได้กำชับกับคุณปิ่นไว้หลายอย่าง ปิ่น อยู่ที่นี่คนเดียวต้องระวังนะลูก คุณแม่พูดด้วยสีหน้าจริงจัง บ้านนี้เป็นบ้านเก่าแก่ คนโบราณเขาถือกันหลายอย่าง จำที่แม่เคยบอกได้ไหม คุณปิ่นในตอนนั้นได้แต่พยักหน้ารับคำไปอย่างนั้นเองค่ะ ในใจก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องงมงาย เธอจำได้ลางๆถึงข้อห้ามที่คุณยายเคยพร่ำสอนตอนเด็กๆ อย่าเหยียบธรณีประตู มืดค่ำแล้วอย่ากวาดบ้าน แล้วก็อย่าส่งเสียงดังหรือพูดจาหยาบคายบริเวณต้นจำปีใหญ่หลังบ้าน ค่ะแม่ ปิ่นจำได้ เธอตอบไปเพื่อให้คุณแม่สบายใจ สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างสงบสุขค่ะ คุณปิ่นเพลิดเพลินกับความเงียบสงบในบ้านสวน อากาศดีๆ ที่หาไม่ได้ในเมืองหลวง เธอมักจะใช้เวลาในช่วงกลางวัน ไปกับการจัดบ้าน จัดสวน ตัดหญ้า และเก็บผลไม้ไปขายที่ตลาดเล็กๆ ในอำเภอ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง เรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มขึ้น วันนั้นคุณปิ่นทำงานในสวนจนเหนื่อยอ่อนค่ะ พอกลับเข้าบ้านก็เผลอหลับไปบนแคร่ไม้ไผ่ที่ระเบียงหน้าบ้าน มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่บรรยากาศรอบตัวเริ่มมืดสลัว แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดไป เป็นเวลาที่คนโบราณเรียกว่าช่วงโพล้เพล้หรือผีตากผ้าอ้อม ทันใดนั้นเองค่ะ คุณปิ่นก็ได้ยินเสียง เสียงนั้นดังมาจากใต้ถุนบ้านค่ะ เป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดพื้นดินอยู่ คุณปิ่นขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธออยู่บ้านนี้คนเดียว แล้วใครกันที่มาช่วยกวาดบ้านให้ เธอค่อยๆลุกขึ้นและเดินไปชะโงกหน้ามองลงไปจากระเบียง สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่าค่ะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกวาดพื้นยังคงดังอยู่ สวบ สวบ มันค่อยๆ ดังวนไปรอบๆเสาบ้านทีละต้นๆ ราวกับมีคนกำลังทำความสะอาดอย่างขมักเขม้น คุณปิ่นรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความกลัวเริ่มก่อกลุ่มหัวใจ เธอรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านและปิดประตูลงกลอนทันที คืนนั้นทั้งคืน เธอนอนไม่หลับค่ะ ได้ยินแต่เสียงกุกกักอยู่รอบบ้าน เหมือนมีคนเดินอยู่บนดิน แต่พอตั้งใจฟังเสียงนั้นก็เงียบไป เช้าวันรุ่งขึ้น คุณปิ่นพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงสัตว์ หรือกิ่งไม้ที่เสียดสีกันเอง แต่เมื่อเธอเดินลงไปดูที่ใต้ถุนบ้าน เธอก็ต้องใจหายอีกครั้ง พื้นดินใต้ถุนบ้าน สะอาดเกลี้ยงเกลาผิดหูผิดตา ราวกับมีคนมากวาดให้จริงๆ ทั้งๆที่เมื่อวานเธอยังจำได้ว่ามันมีใบไม้แห้งร่วงอยู่เต็มไปหมด เหตุการณ์ประหลาดไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ หลังจากวันนั้นคุณปิ่นก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ถี่ขึ้นเรื่อยๆ บางคืนจะได้ยินเสียงเหมือนคนตำน้ำพริก ดังมาจากในครัว ทั้งๆที่ครกหินอันใหญ่ยังวางคว่ำไว้อยู่ที่เดิม บางครั้งก็ได้กลิ่นหมากพลูที่คุณยายชอบเคี้ยว ลอยมาจางๆตามลม แต่ที่หนักที่สุดคือเรื่องของต้นจำปีหลังบ้านค่ะ ต้นจำปีต้นนี้เป็นต้นไม้เก่าแก่ที่คุณทวดเป็นคนปลูก มันสูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาไปทั่วบริเวณหลังบ้าน คุณปิ่นจำคำเตือนของคุณแม่ได้ดี ว่าห้ามไปทำอะไรไม่ดีไม่งามแถวนั้น แต่ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ เธอจึงไม่ใส่ใจนัก บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กำลังตัดหญ้าอยู่หลังบ้านด้วยความหงุดหงิดจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว เครื่องตัดหญ้าเจ้ากรรมก็ดันมาเสียกระทันหัน ด้วยความโมโห คุณปิ่นก็สบคำหยาบออกมาเสียงดังลั่น โธ่เว้ย เป็นอะไรนักหนาวะ สินเสียงของเธอ คุณปิ่นบอกว่า จู่ๆลมที่เคยพัดเอื่อยๆก็หยุดนิ่ง เสียงจักจั่นเรไรที่เคยร้องระงมก็เงียบกริบไปพร้อมกัน บรรยากาศรอบตัวมันวังเวงขึ้นมาอย่างน่าประหลาด และแล้วเธอก็ได้กลิ่น เป็นกลิ่นหอมเย็นๆของดอกจำปีที่ลอยฟุ้งขึ้นมาอย่างรุนแรง รุนแรงจนผิดปกติ ทั้งๆที่บนต้นก็ไม่ได้มีดอกดกขนาดนั้น กลิ่นนั้นมันหอมจนฉุน หอมจนเวียนหัว คุณปิ่นรู้สึกไม่ดีจึงรีบเก็บของเข้าบ้าน ในใจก็นึกขอโทษขอโพยที่เมื่อครู่ตนเองเผลอพูดจาไม่ดีออกไป คืนนั้นเองค่ะ คือคืนแห่งความสยองขวัญที่คุณปิ่นจะไม่มีวันลืม ราวๆเที่ยงคืน คุณปิ่นกำลังนอนหลับๆตื่นๆอยู่บนเตียงในห้องนอนของคุณยาย เธอก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงหน้าต่างห้องนอนของเธอถูกเคาะ ก๊อก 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 มันเป็นเสียงเคาะจากด้านนอกค่ะ คุณปิ่นหัวใจแทบจะหยุดเต้น ห้องนอนของเธออยู่บนชั้นสองของบ้าน ใครกันจะมาเคาะหน้าต่างในเวลานี้ได้ เธอได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง คลุมโปงจนเหงื่อแตกพลัก เสียงเคาะเงียบไปสักพัก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงที่เธอแทบสิ้นสติ มันเป็นเสียงขูดค่ะ เสียงเหมือนมีคนกำลังใช้เล็บยาวๆ ขูดไปตามผนังไม้ของบ้าน มันดังมาจากนอกห้องนอน ไล่จากฝั่งหนึ่ง วนไปทางหลังบ้าน และค่อยๆ วนกลับมาที่หน้าต่างห้องของเธออีกครั้งช้าๆ คุณปิ่งบอกว่าตอนนั้นเธอร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆ ยกมือขึ้นพนมท่วมหัว สวดมนต์ทุกบทที่นึกออก แต่เสียงนั้นก็ยังไม่หายไปไหน มันยังคงวนเวียนอยู่รอบบ้านเหมือนกำลังจะหาทางเข้ามาให้ได้จนกระทั่งเสียงไก่ขันแรกของวันดังขึ้น เสียงเคราะห์นั้นจึงค่อยๆจางและเงียบหายไปพร้อมกับความมืด เช้ามันนั้น คุณปิ่นเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋าด้วยมือที่สั่นเทา เธอไม่รอช้า รีบโทรหาคุณแม่และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง คุณแม่ตกใจมาก และรีบขับรถมารับเธอกลับกรุงเทพทันทีก่อนจะล็อกประตูบ้าน คุณปิ่นลองเดินไปดูรอบๆบ้านเพื่อหาร่องรอย เธอไม่พบรอยเท้าของใคร แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกเป็นครั้งสุดท้ายก็คือ รอยขูดจำนวนนับไม่ถ้วนบนผนังไม้รอบบ้าน โดยเฉพาะที่กรอบหน้าต่างห้องนอนของเธอ รอยมันลึกเหมือนถูกขูดด้วยของแหลมคมและแหลม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากที่คุณปิ่นย้ายออกมา บ้านหลังนั้นก็ถูกปล่อยให้รกร้างอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่คุณแม่ของคุณปิ่นจึงได้ตัดสินใจจ้างคนมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่ และในที่สุดก็ขายให้กับคนในพื้นที่ไปได้ค่ะ คุณปิ่นเล่าทิ้งท้ายกับทีมงานของเราว่า เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณยายหรือคนเฒ่าคนแก่ห้ามไว้นั้นเป็นเพียงกุศโลบายหรือไม่ แต่สำหรับเธอแล้วประสบการณ์ในครั้งนั้นมันได้สอนให้เธอรู้ว่ากับบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง และการให้ความเคารพต่อสถานที่และความเชื่อดั้งเดิม ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลย เพราะบางทีกุศโลบายเหล่านั้นอาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกให้เรากลัว แต่อาจจะถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเราจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้เราไปลบหลู่ก็เป็นได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าอย่างไร สำหรับคืนนี้เวลาของรายการ Shock Podcast เล่าไปหลอนไปก็หมดลงแล้ว หมอนคงต้องลาไปก่อน แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ คืนวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับเรื่องราวลี้ลับขนหัวลุกแบบนี้อีกแน่นอนสำหรับคืนนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และถ้าจะให้ดีอย่าอยู่คนเดียวนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ